สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพเมื่อเช้าดูข่าวมีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบนซ์เมาเละเลยฮะ ตรวจแอลกอฮอล์แล้ววัดได้177มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเมาหนัก ด่าตำรวจนะด้วยถ้อยคำหยาบคายและถามตำรวจว่ารู้ไหมว่า ฉันลูกใครหรือกูลูกใครนะเป็นคลิปใหญ่โตนะครับเหตุเกิดแถวๆลำลูกกาหรืออะไรเนี่ยจากจังหวัดปทุมธานีเนี่ยแล้วก็ตำรวจก็โดนทำร้ายร่างกายโดนด่าโดนเหยียดหยามมาต่างๆนะคดีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชนก็ฝากบรรดาลูกเศรษฐีทั้งหลายนะครับ ขับรถราคาเป็นล้านแต่สันดานคุณแค่สลึงเดียว อับอายขายขี้หน้าตัวคุณเอง สั่งเมาขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้รูไหน พ่อแม่ชาติตระกูลเสื่อมเสีย นะซื้อรถซื้อลาให้ลูกราคาเป็นล้านแต่สันดานสลึงเดียว นะครับการศึกษาสูง นะครับจิตสำนึกต้องสูงด้วยฝากไว้ก็หวังว่าเรื่องนี้พนักงานสอบสวน นะ ที่รับผิดชอบคงต้องดำเนินคดีสถานหนักเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ใช่คิดว่าเป็นลูกเศรษฐีการศึกษาสูงนักเรียนนอกนะพ่อกูใหญ่ จะทำจะพูดจะปฏิบัติจะทำอะไรที่ฝ่าฝืนกฎกติกามารยาทได้ทุกอย่าง ทุกวันนี้นะครับโซเชียลแรงนะครับโซเชียลแรงนะฮะ พอเป็นข่าวเป็นคลิปเป็นอะไรขึ้นมาต่างๆเนี่ยนะหน่วยงานที่รับผิดชอบต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและต้องเป็นเยี่ยงอย่าง จะวิ่งจะเต้นจะช่วยเหลือกันอะไรไม่ได้ครับยุคนี้ครับ ขนาดนาวาเอกยังไม่รอดเลย นะใหญ่ครับฟ้าใหญ่ที่สุดในประเทศยังโดนปลดออกจากราชการ นะครับก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ